เคยไหมครับ เงินเดือนเพิ่งเข้าได้ไม่ถึงอาทิตย์ เงินก็หมดซะแล้ว ส่วนใหญ่ไม่ใช่เพราะเราหารายได้ได้น้อยนะครับ แต่เป็นเพราะเราไม่ได้วางแผนค่าใช้จ่ายล่วงหน้า ซึ่งตัวผมเองก็เคยมีปัญหาเรื่องนี้เหมือนกัน วันนี้ผมเลยมี Template งบการเงินส่วนบุคคล ที่ทำบน Google Sheets มาแจกให้ฟรี Template นี้จะช่วยให้คุณเห็นภาพรวมรายรับรายจ่าย และเงินออมของตัวเองแบบอัตโนมัติ เหมาะกับการวางแผนค่าใช้จ่ายทั้งปี เพื่อให้เห็นภาพรวมว่าในแต่ละเดือนเราควรใช้จ่ายอย่างไร และยังมี Dashboard สวยๆ พร้อมกราฟสรุปให้ดูเลย เหมาะกับทั้งพนักงานเงินเดือน ฟรีแลนซ์ ใช้งานง่ายไม่ต้องเขียนสูตรเองเลยนะครับ ลองไปชมกันครับ มาดู Template งบการเงินส่วนบุคคลที่ผมออกแบบไว้นะครับ ก่อนที่จะเข้ามาดูตัวนี้เนี่ยสามารถไปดาวน์โหลด Template ตัวนี้ได้ที่เว็บไซต์ของผมเนาะ ซึ่งก็มีแนบลิงก์ไว้ใต้ description YouTube แล้วนะฮะ เมื่อเข้ามาเนี่ยก็เลื่อนลงมาเนาะ ผมจะมีเขียนรายละเอียดไว้ทั้งหมดเลย ว่า Template ตัวนี้มีฟีเจอร์อะไรบ้าง แล้วก็ใช้งานอย่างไรนะครับ เมื่อเลื่อนลงมาเนี่ยก็สามารถพิมพ์อีเมล แล้วก็สามารถกดดาวน์โหลดได้นะฮะ เมื่อเข้ามาดูที่ Template ที่ดาวน์โหลดมานะครับ ก็ด้านบนเนี่ยจะเป็นการสรุปนะ เป็น Dashboard ให้นะครับ ให้เห็นภาพรวมแบบเร็วๆเนาะ ว่าในแต่ละเดือนเป็นอย่างไรนะ มาดูด้านซ้ายก่อนนะฮะ ด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็นกราฟรายรับรายจ่ายนะครับ ว่าในแต่ละเดือนเนี่ยมีรายรับเท่าไหร่ มีรายจ่ายเท่าไหร่ แล้วก็รวมถึงจะมีเส้นสีฟ้าตรงนี้นะครับ ว่าเงินออมเท่าไหร่เนาะ ก็จะเป็น movement ทั้งปีนะครับ ว่าเป็นอย่างไร ส่วนด้านขวามือเนี่ยก็จะเป็นสัดส่วนนะครับของทั้งปีว่ารายรับเนี่ยมีสัดส่วนกี่เปอร์เซ็นต์ รายจ่ายมีสัดส่วนกี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็เงินออมมีสัดส่วนกี่เปอร์เซ็นต์ พอเลื่อนลงมาด้านล่างตรงนี้นะครับ ข้างบนตัวนี้จะเป็นภาพรวมของรายรับรายจ่ายเงินออมและกระแสเงินสดเนาะ ซึ่งเป็นการรวมข้อมูลจาก raw data ด้านล่างที่ตรงนี้จะต้องกรอกนะครับ เดี๋ยวผมมาสอนเพิ่มเติม ด้านล่างตัวนี้ก็จะเป็นรายรับเงินออม แล้วก็รายจ่ายนะ ก็จะมีการรวมข้อมูลขึ้นมาข้างบนเพื่อให้เราเห็นภาพได้ค่อนข้างง่าย รายรับเนี่ยผมยกตัวอย่างเช่นในแต่ละเดือนเนี่ยนะครับ ทั้งปีเนาะ ผมจะมีเขียนค่าเฉลี่ยไว้ ก็คือได้เดือนละประมาณ สองหมื่นแปดพันสองร้อย เนาะ แล้วก็ในแต่ละเดือนเนี่ยอาจจะได้เงินไม่เท่ากันนะครับเนาะ เพราะว่าบางคนเนี่ยก็อาจจะเป็นฟรีแลนซ์ บางคนเป็นพนักงานประจำ แต่ว่ามีรายได้เสริมเนาะ มีรายได้มากกว่า หนึ่ง ช่องทางนะครับ ในแต่ละเดือนเนี่ยก็จะสรุปขึ้นมา แล้วก็จะมีกราฟ heat map เนาะ หรือว่าเป็น ตัวที่บอกว่าเดือนไหนได้เงินเยอะได้เงินน้อยนะครับ จะเห็นว่าถ้าเขียวเข้มนะครับ จะได้เงินเดือนนั้นนะค่อนข้างเยอะ แต่ถ้าเดือนไหนอ่อนเนาะ อย่างเดือนมกราเนี่ย ได้แค่ สองหมื่นห้าพัน เนาะ ก็จะเป็น เดือนที่ได้รายรับเนี่ย ต่ำที่สุดในรอบปีนะครับ การทำแบบนี้เนี่ย พอเราใช้สีมาช่วยในการวิเคราะห์เนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะวิเคราะห์ข้อมูลได้เร็วขึ้นมากนะครับเนาะอันนี้เป็นเทคนิค รายจ่ายก็เหมือนกันนะครับ แดงเข้ม คือรายจ่ายเดือนนั้นเนี่ยมากที่สุดเนาะเดือนกุมภาส่วนแดงอ่อน นะฮะอย่างเดือนธันวาคมเนี่ยนะฮะก็มีรายจ่ายที่ต่ำที่สุดเงินออมเหมือนกัน ส่วนกระแสเงินสดตัวนี้นะครับ มันเกิดจากเอารายรับตั้งลบด้วยรายจ่าย ลบด้วยเงินออม ก็จะเหลือเป็นกระแสเงินสดนะครับ จะสังเกตเห็นว่าในบางเดือนนะฮะ กระแสเงินสดเนี่ยอาจจะเป็นลบ บางเดือนกระแสเงินสดอาจจะเป็นบวกนะครับ เพราะว่ามันเป็นเงิน cash on hand ที่ อยู่ในตัวเรานะครับ บางเดือนเราอาจจะต้อง จ่ายเยอะมากกว่ารับเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้จะติดลบได้นะครับ หรือในบางเดือนถ้า จ่ายน้อยกว่ารับ รับมากกว่าจ่าย นะฮะ ก็ตัวนี้จะเป็นบวกเนาะ ซึ่งเราก็มาวางแผนได้เพิ่มเติมว่าถ้ากระแสเงินสดเป็นบวกเนี่ย เราก็อาจจะมาออมเพิ่มเติมได้เนาะใน Raw Data โอเค คราวนี้มาดูในส่วนของข้างล่างนะครับ จะเป็น part การกรอกข้อมูลเนาะ อันนี้ผมออกแบบให้ค่อนข้างง่ายมากๆ ยกตัวอย่างเช่น เราทำงานประจำนะครับ เราก็กรอกเงินเดือนไปเลยว่าทั้งปีเนี่ย เดือนละ สองหมื่นห้าพัน ได้รับค่าเช่านะครับ ได้รับเงินปันผล มีธุรกิจรายได้เสริมอื่นๆนะครับ ก็กรอกลงไปได้ ผมยกตัวอย่างเพิ่มเติมเช่น ผมไปเรียนรู้นะครับ อาจจะขายของออนไลน์แล้วกัน ขายออนไลน์ เนาะ ผมก็วางแผนไปทั้งปีเลย พอดู movement แล้ว เอ้ย ผมได้เดือนละประมาณ สี่พัน บาท เดือนนี้ได้ สี่พันห้าร้อย ห้าพัน นะ เพราะว่า จะดีขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมฮะ ห้าพันห้าร้อย ก็วางไว้อยู่ประมาณ ห้าพันห้าร้อย ทั้งปี แต่อาจจะปีสิ้นปีเนี่ย ขายได้เยอะนะ อาจจะประมาณ แปดพัน ก็จะเห็นว่าตัวนี้เนี่ย จะมีสีขึ้นให้เลยนะครับ อันนี้มันอาจจะค่อนข้างใกล้เคียงกันเนาะ อันนี้ผมเพิ่มเป็น สองหมื่น เลยแล้วกัน เห็นไหมฮะ ตัวนี้จะเพิ่มขึ้นเป็นเขียวเข้มเลยนะครับ เราก็จะสรุปมาว่า อ๋อ โอเค ถ้าเราได้รายได้ช่องทางหนึ่งมานะครับ ขายของออนไลน์เนี่ยจะได้เฉลี่ยเดือนละประมาณ หกพันสี่ร้อย ทั้งหมดเนี่ยจะเป็นการวางแผนรายรับทั้งปีเนาะ ว่ารายรับทั้งปีเนี่ยเราเป็นอย่างไรนะ เพราะว่าบางทีเวลาแต่ก่อนนะผมทำงานประจำเนี่ยก็จะไม่รู้ว่ารายรับในแต่ละช่องทางเป็นเท่าไหร่นะ แต่มันก็เลยต้องมีการสรุปแบบเนี้ย นะฮะ ก็จะเห็นว่าในแต่ละเดือนอ๋อโอเคได้เดือนละประมาณ สามหมื่น กว่าบาทแล้วนะ สามหมื่นสี่พัน แล้ว นะฮะ ส่วนเงินออมก็เหมือนกันนะครับสาเหตุที่ผมวางเงินออมไว้ในอันที่สองเนี่ยนะครับเพื่อที่เราจะได้วางแผนเก็บออมก่อนใช้จ่ายเนาะ อ่าอย่างตอนนี้เนี่ย ทองราคา ค่อนข้างดีนะผมอาจจะมีการเก็บออมทองมากขึ้น นะ อาจจะเป็นเดือนละ ห้าพัน ก็ได้ สมมุตินะครับ อ่าอันนี้จะเยอะสุดเลย นะเพราะว่า ถ้าไปออมเงินสดเนี่ยในแต่ละแบงค์เนี่ยมันเดือนละแค่แปดร้อย พันหนึ่ง เนาะแต่พอออมทองมากสุดก็เลยฟ้าเข้มแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็รายจ่ายนะครับเหมือนกันเนาะอันนี้เนี่ยผมจะสร้าง แถวให้มากที่สุดเนาะเพราะว่ารายจ่ายส่วนใหญ่ของคนเราเนี่ยจะมีค่อนข้างเยอะนะ ผมยกตัวอย่างเช่นถ้าผมมีซื้อรถอีกคันนึง ค่า ผ่อนรถ อันนี้เป็นคันที่สองนะผมเขียนสองไป อาจจะเป็นเดือนละ หกพัน แล้วกัน นะแล้วก็วางอย่างนี้ได้เลย ประมาณนี้ เราก็จะซัมอัพมานะจะสังเกตเห็นว่า พอเราทำข้อมูลแบบนี้เนี่ยนะ กระแสเงินสดเนี่ยเราจะติดลบแล้ว ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มีได้สองวิธีนะครับก็คือเราเพิ่มรายรับเพิ่มขึ้น นะครับหรือว่าไปลดรายจ่ายเนาะแต่ว่าเท่าที่ดูเนี่ย นะเราอาจจะต้อง ลดรายจ่าย นะครับเนาะว่าเราสามารถลดอะไรได้บ้าง นะครับ เราก็อาจจะ ถ้าซื้อรถเพิ่มนะ เราก็ต้องอาจจะต้องลดค่าอาหารไหมนะหรือว่า รถคันเก่าเนาะเรามีสองคัน ถ้าเราขายคันแรกไปนะครับกระแสเงินสดเราเนี่ยมันก็จะดีขึ้น นะครับอันนี้เป็นไอเดีย เนาะ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย template นี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะผมมีเขียนวิธีการใช้งานไว้แบบนี้นะครับแล้วก็ถ้าใครสนใจตัว Template Pro การเงินนะครับสามารถกดเข้าไปดูตัวนี้ได้นะฮะ อันนี้ผมจะเขียนไว้แบบ ค่อนข้างดีเลยนะครับสามารถนำไปใช้ได้ตลอดเนาะ โอเคก็คลิปนี้ประมาณนี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ